สวัสดีครับ วันนี้รถราคาตัดคันที่ 27 เข้ามาแล้วนะครับ ผม Honda Jazz นะฮะ คันนี้เครื่อง VTEC นะฮะทั้งเครื่อง VTEC ตัวท็อปนะครับ ไมล์เรืองแสงนะไปเดี๋ยวไปวนดูข้างซ้ายกันก่อนนะครับ สีสันทำให้ใหม่หมดแล้วรถไม่ได้เป็นอะไรนะ แต่ว่ากันชนหน้าน่ะมันเป็นรอยหมากัดเป็นอะไรน่ะก็เลย สาดให้ใหม่ทั้งคันเลยให้สวยๆเลย เลนเปลี่ยนใหม่แล้วกันชนหน้าเบิกใหม่ ผมโดนชุดกันชนนี้ชุดกันชนชุดตะแกรงชุดสปอตไลท์แค่ชุดหน้าเนี้ยนะ5,000 บาทนะครับแจ๋วมากเลย ตัว VTEC นี่แพงมากเลย แล้วก็เปลี่ยน ไฟให้หน้าให้แล้ว ยางเบิกใหม่นะครับ195 55 15ยางเบิกใหม่น็อตล้อแท้ด้วยนะ สีสันสวยงามดูสีขาวจั๊วเลยนะฮะเหมาะสำหรับผู้หญิงสวยๆนะคันนี้นะใครซื้อไปขอให้สวยที่สุดในโลกเลยนะครับคันนี้นะเห็นไหมไฟท้ายของเดิมของเขานะยังสวยอยู่เลยนะฮะ ฝาท้ายอะไรมีครบสปอยเลอร์หลังก็ยังอยู่นะครับเดิมๆนะครับนี่อันนี้นะข้างนี้ก็สวยเห็นไหมรถนะ ไปเรื่อยรถมาแล้ว นะฮะสวยงามนะครับผมแจ๊สฟิล์มติดให้ใหม่แล้วนะครับฟิล์ม 60% รอบคันนะครับ ฟิล์ม แบ็คคาร์บอนฟิล์มคาร์บอนนะฮะเดี๋ยวเปิดห้องเครื่องให้ดู มาดูที่ห้องเครื่องกันครับ เครื่อง VTEC แล้วนะครับแจ๊สก่อนจะซื้อนะแนะนำดูเครื่องด้วยว่าเป็นเครื่อง VTEC หรือ IDSI อันนี้เปิดมากเกินไป เหล็กค้ำมันอยู่ไหนอะเหล็กค้ำอยู่นี่ นะครับ เครื่องเป็นเครื่อง VTEC แล้วนะครับผมกำลังอัดกำลังดีวิ่งดีเลยนะครับ ไม่อืดไม่หน่วงเหมือน IDSI นะ ก็ประหยัดน้ำมันอยู่นะใช้ได้อยู่นะ 17-18 โลลิตรอ่ะ ครับ ก็ประหยัดอยู่นะ 18 โลลิตรนะครับ ใช้ได้เลยนะ วิ่งกิโลละ2 บาทกว่าๆเองอ๋อแล้วก็คอยหัวเทียนเปลี่ยนให้หมดให้ใหม่หมดแล้วทั้ง4หัวนะครับผม ไม่มีอะไรแล้วใส่ยางเบ้าโช้คให้แล้วนะครับ ไม่มีโช้คไม่มีดังกุ๊กกุ๊กกักกักแล้วนะแอร์เย็นปกติทุกอย่างน้ำไม่มีปัญหาอะไรนะครับระบบน้ำเช็คอัดน้ำให้หมดแล้วนะครับ เอาสตาร์ทนะ แจ๋วเลยเห็นไหมเครื่องนิ่มๆเงียบๆเลยนะครับแจ๊สคันนี้ไม่มีปัญหาไม่มีควันไม่มีไออะไรเลยนะ เงียบกริบเปิดแอร์เย็นเจี๊ยบทุกอย่างนะครับผม เดี๋ยวดูน้ำกันร้อนไหมไม่ร้อนนะ อ๋อเดี๋ยวเช็คน้ำให้นะครับน้ำปกติไม่มีอะไรนะครับผม อันนี้อะไรนี่ฟองน้ำเขาเฉยๆนี่ นี่เห็นไหม น้ำปกตินะครับ ไม่มีอะไร นี่ นะครับไม่มีปัญหาเรื่องน้ำนะครับไม่มีปัญหาเรื่องความร้อนนะครับผมแอร์เย็นปกตินะฮะไปเดี๋ยวไปดูภายในกันต่อดีกว่า ภายนอกก็เท่านี้มี ทำให้ใหม่แล้วสวยงามนะครับสีสันเปลี่ยนโฟมเปลี่ยนเลนให้แล้วไปเดี๋ยวไปลองขับกันข้างในกันเลยดีกว่าครับก็มาดูภายในกันนะครับคันนี้เนี่ยได้ภายในดำแล้วนะแผงประตูมีลายเป็นของ VTEC ปี 07 แล้วนะปี 07 ใช่ไหมคันนี้ ครับรถปี 07 นะครับปีสุดท้ายของแจ๊สแล้วนะนี่เห็นไหมได้จอ Android ใหม่ๆเลยนะครับกรอบจอได้จอ Android ใหม่ๆแอร์เย็นตอนนี้แอร์เย็นปกตินะครับผม ไม่มีปัญหาอะไร เพลงใช้ได้ปกตินะครับไม่มีอะไรนะ โอเคคอนโซลยังสวยอยู่เลยนี่ ไฟออกหมดนะ โอเคอันนี้เดี๋ยวเปลี่ยนหลอดให้เดี๋ยวจัดการให้นะครับอันนี้ เอาวันนั้นมันยังออกอยู่เลยอ่ะมาเลยอ่ะปิดตู้ขึ้นมา ครับก็เข้ามาที่ภายในแล้วเนาะอันดับแรกแจ๊ส07นะเป็นเครื่อง VTEC ด้วยนะจะได้เบาะลายอย่างเงี้ยแผงข้างประตูลายอย่างเงี้ยแผงประตูเขายังดีอยู่เลยเนี่ยเห็นไหมคอนโซลเบาะอะไรยังสวยอยู่เลยไมล์เรืองแสงนะครับนะ เห็นไหมนี่ไม่ได้เปิดไฟนะแต่ว่าเป็นไมล์เรืองแสงแล้วปี07ตัวท็อปนะครับถึงจะได้อย่างนี้นะ แล้วก็กระจกข้างปรับไฟฟ้า นะกระจกปรับไฟฟ้า ไฟตัดหมอกมี เปิดอันนี้ก่อนเปิดไฟตัดหมอกได้ปกตินะครับไฟหน้าออกหมดทุกดวงนะครับผมไฟท้ายออกหมดทุกดวงแอร์เย็นปกติได้จอด้วย แล้วก็นี่หัวเกียร์มีคำว่าแจ๊สแบบนี้ด้วยนะครับสุดท้ายแล้วนะ หารถสวยๆไปใช้งานในรถสภาพยังสวยอยู่เลยแล้วก็มี paddle shift ที่พวงมาลัยด้วยนะไป เดี๋ยวไปลองขับกันเลยดีกว่าสิ่งแรกที่เห็นก็คือเกียร์น้ำมันจะหมดแล้วนะฮะ วิ่งดีไม่หน่วงเหมือน IDSI เห็นไหม เกียร์เป็นเกียร์ CVT นะครับแต่ว่าเกียร์คันนี้เราเปลี่ยนเกียร์ใหม่แล้วเปลี่ยน flywheel ให้ใหม่แล้วด้วยนะครับคือรถใช้เองนะแต่ว่าจะปล่อยมันออกไปจะซื้อคันใหม่มา เห็นไหม แป๊บเดียวเองนะ ไม่ได้กดคันเร่งนะครับใช้งานขับตามปกติเลย เดี๋ยวเข้าเป็นโหมดเดี๋ยวเข้าเป็น manual mode นะปึ๊บ เห็นไหมเกียร์6เกียร์5แล้วถ้าเราไม่ปรับเดี๋ยวเขาจะเปลี่ยนเองเนี่ยเห็นไหมตอนนี้ผมใช้ manual mode แล้วนะ paddle shift up ขวาขึ้นได้ up อีกขึ้นได้ down ได้ down ได้ขวา ครับซ้ายขึ้นได้ซ้ายขึ้นได้ซ้ายขึ้นได้ขวาซ้ายลงได้ลงได้หมด paddle shift ใช้ได้หมดนะครับเกียร์ใช้ได้ปกติเลยเกียร์เราเบิกเชียงกงมาใหม่ๆเลยนะฮะคันนี้ก็ใช้งานได้สักพักแล้วไว้รับส่งลูกไปโรงเรียนนะครับแต่พอดีมันไม่มีที่จะจอดแล้ว รถไม่ได้มีปัญหาอะไร รถใช้งานได้ปกติขับไปบึงกาฬได้อะขับไปกลับ500 กิโลได้นะครับคันนี้ไม่มีปัญหาเรื่องความร้อนไม่มีปัญหาเรื่องอะไรนะครับ ครับผิดด้าน โอเค ไปเดี๋ยวไปดูข้างนอกเดี๋ยวไปดูวิ่งข้างนอกกันนะครับไฟเลี้ยวอ๋อใช่แมนนวลหมดเลย ปื๊ด ยางใหม่ใหม่เลยนะยางคือเบิกใหม่ให้เลย195 55โดนกันชนโดนชนกันชนหน้าไปจริงๆกันชนก็เป็นกันชนปี07นี่แหละแต่ว่าอันเก่านะมันมีรอยแตกแล้วอะไรก็เลยเปลี่ยนทิ้งเลยนะฮะสีโป๊มันแตกก็เปลี่ยนทิ้งเลยก็ เบิกกันชนมาใหม่ อ๋อใส่เกียร์เห็นไหม paddle shift ใช้ได้นะ แจ๋วเลยนะเกียร์นะ เปลี่ยนนะขึ้นนะนิ่มเกียร์ต่อนิ่มๆเลยครับไม่มีสะดุดไม่มีอะไรเลย น้ำมันเกียร์เปลี่ยนลูกใหม่ ไฟวินใหม่แล้วก็ เปลี่ยนน้ำมันเกียร์แล้วด้วย เกียร์เห็นไหมเกียร์นิ่มมากกดให้มันเป็นออโต้คราวนี้ จอ Android นะครับจอ Android 9 นิ้วนะอันนี้ สเปคมันเป็นยังไง จอ Android 9 นิ้ว มองได้ระบาดนี่นะนี่เหรออ๋อ มันหลายคันมากเลยนะ ดูยังไงคราวนี้นะ About Car Engine เหรอ อู้ แรม4 ROM 32นะ ไม่ใช่ตัวขี้กากนะ นี่ จอ Android แรม4 ROM 32เร็วทัดลื่นไม่มีสะดุดไม่มีกระตุกอะไรนะครับนี่เห็นไหม ลื่นๆเลยนะที่ได้แจ๊ส ที่ทำซีใหม่ได้ซีใหม่ได้จอได้เครื่องดีๆแล้วก็ได้จอ Android นี่ก็ครบหมดแล้วอ่ะ เดี๋ยวจะต่อกล้องมองหลังเพิ่มให้ฟิล์ม 60% ติดใหม่แล้วรอบคันนะครับฟิล์มเคลียร์ไหมนี่60แล้วนะข้างในน่ะเย็นแต่มองข้างนอกไปชัดเจนเลย ยาวนิดนึงนะครับเดี๋ยวกำลังจะถึงบายพาสแล้วเดี๋ยวไปลองบายพาสให้ดูว่าเป็นยังไง ใครหาแจ๊สไปใช้งานอยู่เนาะแสนนิดเดียวเองนะ คันนี้ขายเท่าไหร่110,000เหรอ
101,000 9,000
119,000เหรอ
109,000
109,000เองเหรอ 109,000บ้าไปแล้วแจ๊ส GD VTEC ปีสุดท้ายเนาะที่อื่นเขาต้องขายกัน12.9นะตุ๊กนะตุ๊กจะขายเอามันอย่างนี้ไม่ได้นะ อ่ะ พร้อมแล้วนะครับอันนี้จอดหยุดนิ่งนะจอดหยุดนิ่งให้ดูรอบเครื่องนะรอบเครื่องปกติไม่รอบเครื่องไม่สวิงไม่อะไรนะ เห็นไหม อ่ะนี่ ปกตินะครับไปเดี๋ยวออกตัวไปกันแล้วไป ขับใช้งานขับแบบปกตินะครับไม่ได้จุกไม่ได้อะไรขับครึ่งนึงเหยียบคันเร่งครึ่งนึงเหมือนรถออกไปปกติ ดูความเร็วกวาดไปนะ โอเค ยกคันเร่งปล่อยเขาลอยตัวเดี๋ยวคิกดาวนะ เห็นไหม เครื่องเดิน แล้วก็รถก็เดินความเร็วก็เดิน ครับไม่มีปัญหาอะไรคันนี้ยางใหม่ๆกริบๆเลย เนี่ย แจ๋วมา เดี๋ยววิ่งร้อยให้ดูนะครับว่ารอบเครื่องเป็นเท่าไหร่ นะ 2,000 2,400 2,300 ไปปลาย 2,400นะครับวิ่งร้อยเลขไมล์อยู่ที่ 236,731 นะก็ตัวรถก็สมเลขไมล์ดีนี่พวงมาลัยอ่ะไม่ยังไม่ได้ลอกไม่ได้อะไรเลยก็โอเคสมเลขไมล์อยู่นะ เจ๋วนะครับใช้งานได้เลยนะฮะแจ๊สคันนี้พร้อมครบหมดแล้ว แจ๊สทำมีสีสวยๆไฟหน้าใสๆไฟท้ายสวยๆแล้วก็ ได้จอ LED ด้วยเลนไฟใหม่ได้จอ Android ด้วยแล้วก็เดี๋ยวที่จะต่อเพิ่มให้อีกคือเดี๋ยวจะต่อรีโมทกันขโมยแล้วก็เซ็นทรัลล็อกให้อีกอ่ะเอาให้มันจุใจกันไปเลยเนาะไปเดี๋ยวไปสรุปราคากันดีกว่าไปทดลองขับแค่นี้ก็น่าจะรู้แล้วก็ paddle shift ก็ใช้ได้หมดไปสรุปราคาดีกว่าไปก็มาถึงตอนสรุปราคากันแล้วนะครับสรุปราคาก็คือ Jazz VTEC ปี 07 คันนี้นะครับรุ่นท็อปไมล์เรืองแสงนะครับผมมี paddle shift เรียบร้อยนะครับแล้วก็สีทำให้ใหม่แล้วแล้วก็เปลี่ยนโคมเลนหน้าใหม่ตัดหมอกใส่อะไรให้ใหม่หมดแล้วนะครับผม สีใหม่ยางใหม่เกียร์ใหม่ไฟวินใหม่ เลนไฟหน้าใหม่ได้จอ Android 9 นิ้วใหม่ๆด้วยนะครับแล้วก็เดี๋ยวติดกล้องถอยหลังแล้วก็รีโมทให้ด้วยนะฮะ ครบหมดแล้วฟิล์มติดให้ใหม่แล้ว 60% พูดง่ายๆเลยว่าเอาไปใช้อย่างเดียวเลยรถพร้อมใช้งานแล้วนะครับผมราคาคันนี้ 109,000 บาทแค่นั้น นะฮะ รถเป็นชื่อผมแล้วเรียบร้อยโอนเรียบร้อยแล้วก็ใช้งานสักพักหนึ่งแล้วนะฮะก็ขายออกไปเพราะว่ามีเยอะมีรถเยอะก็เลยขายออกไปนะไม่ต้องสงสัยว่าขายทำไมรถนะรถไม่ได้มีปัญหาอะไรนะครับมีเราก็มาทำเก็บสภาพให้สวยงามแล้วพร้อมใช้เลย 109,000 บาทถ้าอยากได้ทักมาเลยขายสดอย่างเดียวนะครับอย่าต่อราคาผมต่อราคาผมบอกเลยผมไม่ลดผมลดช่วยค่าน้ำมันได้ 2,000 บาทแค่นั้นนะฮะถ้าจะคิดจะต่อกันเป็นหมื่นเป็นอะไรน่ะไม่ต้องโทรมาเสียเวลาคุยกันเฉยๆ 109,000 บาทโคตรคุ้มเลยได้สีใหม่ได้ยางใหม่ยาง 5,000 นี่ยาง5,000ยาง6,000โฟมอันนี้1,000กันชนไอ้จอยแอนดรอยจะทำหมดประมาณเกือบ30,000นะพี่อย่าต่อผมเลย ต่อก็ไม่รถไม่ต้องโทรมาคุยกัน109,000พร้อมใช้พร้อมอยากได้โทรมารถพร้อมใช้เลย จบแค่นี้นะคันนี้แจ๋วๆอย่างนี้อยู่ไม่นานไปแล้วครับผมสวัสดีครับ